คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับก็ ใกล้เข้ามาแล้วครับ อีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้ก็วันที่ห้าวันที่สี่วันที่ห้าเลยครับ เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่สี่ใช่ไหมครับ วันที่สี่เมษายนนะครับ หน้าเมษาแล้วนะครับ ฤดูร้อนแล้ว จะถึงวันที่สองพฤษภาคมงวดนี้ครับ ก็สูตรมาแบ่งปันกันวันเสาร์วันนี้ครับ สูตรโค้งสุดท้ายร้อยบนสถิติห้างวดครับ เราเริ่มปักหลักแล้วนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ลองมาดูครับว่าเราจะปักหลักร้อยบนโค้งสุดท้ายเป็นยังไงกันบ้าง ใช้สถิติห้างวดครับ ผมถอยหลังไปห้างวดนะครับ เริ่มจากงวดแรก ผมจะเริ่มจากคำนวณวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ เฟ้นหาสิบเจ็ดมกราคม เราใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้ง แล้วก็บวกศูนย์เจ็ดคงที่ เท่านี้แหละครับ ในสูตรเรานะครับ สถิติห้างวดครับ เริ่มเลยครับ หลักแสนสองครั้งครับ หลักร้อยสองครั้ง ห้าห้า บวกห้าห้า เป็นยี่สิบ บวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบนะครับ เลขสองหลักของหลักหน่วยก็เลขศูนย์ เดินหน้าเจ็ดเป็นเจ็ด ศูนย์กับเจ็ด เอามาดูร้อยบนกันครับ สี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ครับ เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดครับ เข้าร้อยบนนะครับ เฟ้นหาร้อยบนถูกต้องงวดแรก โอเคครับ งวดต่อไปหลักแสนครับ ตกกันสองครั้ง สี่บวกสี่เป็นแปด ร้อยสองครั้งครับ เจ็ด สอง สิบสี่ บวกกับแปดเป็น ยี่สิบสองนะครับ บวกศูนย์ ยี่สิบสองได้เลขสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สองกับเก้า หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ สองสองเจ็ด ไม่พลาดครับ สองเข้าตำแหน่งร้อยบน โอเคครับ โค้งสุดท้ายร้อยบนสองงวดผ่านครับ งวดที่สาม ห้า สองเป็นสิบ บวกสอง สิบสอง บวกสอง สิบสี่ ได้เลขสี่ เดินหน้าเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง สิบหกกุมภาพันธ์ครับ สี่ศูนย์สาม สี่ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบน โอเคครับ ก็ยังไม่หลุดครับ เดือนหน้าต่อไปเป็นงวดที่สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ บวกสี่ เป็นสิบแปด บวกสี่ครั้งครับ เป็นยี่สิบสอง เลขสอง เดินหน้าเจ็ดเป็นเก้า สองกับเก้า หนึ่งมีนาคมครับ เก้าสามแปด วันนี้เลขเก้าตัวนี้ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบน สี่งวดผ่านไปครับ งวดที่ห้า แปด สอง สิบหก บวกเก้า เป็นยี่สิบห้าครับ บวกเก้าครั้งเป็นสามสิบสี่ เลขสี่ บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง สี่กับหนึ่ง สิบหกมีนาคมผ่านมาล่าสุดครับ สี่ สี่ หก ไม่พลาดครับ สี่ก็เข้าตำแหน่งร้อยบน ครบห้างวดครับ งวดแรกเลขเจ็ดเข้าครับ งวดที่สองเลขสองเข้า งวดที่สามเลขสี่เข้า งวดที่สี่เลขเก้าเข้า แล้วก็งวดที่ห้าที่ผ่านมาล่าสุดเป็นเลขสี่ครับ อาลุ้นกันงวดที่หกแล้วครับ ห้างวดผ่านไปแล้ว สองพฤษภาคม โค้งสุดท้ายร้อยบน หลักแสนบวกกันสองครั้งครับห้าบวกห้า ร้อยสองครั้งครับสี่บวกสี่ เป็นสิบแปด บวกศูนย์เป็นสิบแปดได้เลขแปดครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เลขห้า รอผลครับ เอาละครับได้แล้วครับโค้งสุดท้ายร้อยบนห้างวดสองพฤษภาคม ได้เป็นเลขแปดกับเลขห้าครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ เค ที วี กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เค ที วี Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ